เฮ้ย ไปให้พ้น ไป ออกไปเลย สัตว์ประหลาด ไข่กับมะเขือเทศลอยไปโดนตัวเอก แล้วก็มีคนปาแตงกวาใส่เขาด้วย สังคมเนี่ยเป็นสิ่งที่แปลกนะ คนอยากได้วีรบุรุษ แต่ว่าทันทีที่ความฝันไม่ตรงกับความเป็นจริง ทุกอย่างก็พังทลาย เหลือไว้ก็แต่เรื่องน่าขนลุก ภาพลวงตาก็ถูกทำลาย สุดท้ายเป็นความผิดใครน่ะเหรอ <laughs> ใช่แล้ว ไงครับทุกคน ผมชื่อแอนส์และผมเป็นขี้แพ้ ทำไมไอ้คนขี้แพ้ถึงไม่มีใครแคร์ทำไมถึงเกิดเหตุการณ์เหมารวมแบบนี้ ถ้าคุณจน ฉลาดและอยากอยู่คนเดียว ใช่ คุณเป็นไอ้ขี้แพ้ แต่ผมทำลายการเหมารวมพวกนั้น ผมรวย ฉลาด และผมก็อยู่ตัวคนเดียวไม่ได้ แต่ว่าทุกอย่างมันไม่ได้ซื้อได้ด้วยเงิน ผมมีเงินเพียบ แต่ว่าผมไม่เคยหัดใช้ให้เป็น บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าพ่อผมเป็นเกมเมอร์ ท่านทำเงินได้จากการเล่นเกม แม่ผมก็เลยหนีไป แม้แต่ผมที่เป็นลูกอายุขวบเดียว หรือว่าเงินก็รั้งเอาไว้ไม่ได้ ตอนที่แม่จากไป แม่เอาแต่ของส่วนตัวของตัวเองไป แล้วก็หายตัวไปเลย ผมไม่แปลกใจหรอก พ่อผมยังเด็กตอนที่เพิ่งแต่งงานกับแม่ และแม่ก็แก่กว่าพ่อตั้ง5 ปี ผมไม่ว่าแม่หรอก เพราะพอผมโตขึ้น ผมก็เข้าใจชัดเจน ครั้งแรกที่ผมรู้ว่าทุกคนไม่อยากอยู่กับผม นั่นเป็นเพราะสาวคนที่ผมชอบไม่รับเงินจากผมเพื่อไปเดท รู้ไหมว่าเธอพูดว่ายังไง นี่ ถึงแม้ว่าฉันจะมาจากครอบครัวที่จน ฉันก็ไม่มีทางที่จะไปเดทกับนายหรอกนะ นายน่าจะหาถุงคลุมหัวไว้บ้างนะ นายน่าเกลียดมาก นี่ฉันพูดเบาแล้วนะ เอ้าขอโทษที ถึงฉันจะเป็นคนจน แต่ฉันก็มีศักดิ์ศรีนะ และนั่นทำผมจำได้ไม่ลืมเลย ทำไมผมถึงเกิดมาน่าเกลียดแบบนี้ล่ะ ในหนังคนรวยๆเขาก็หน้าตาดีแล้วก็ประสบความสำเร็จกันทั้งนั้น พวกนั้นมีเพื่อนที่ซื่อสัตย์ได้ปกครองบริษัทเลยด้วยซ้ำ ยังไม่ได้พูดถึงสาวๆที่ไล่ตามเขาเป็นพรวนอีกนะ แต่ผมทำอะไรเหรอ ทำไมกันนะ ทำไมผมถึงเกิดมาเป็นแบบนี้ ผมมีจมูกที่น่าเกลียด มีดวงตาเล็กแถมริมฝีปากหนา ผมไปเล่นกล้ามมาด้วย แต่มันก็ไม่ได้ช่วยให้ดูดีขึ้นเลย วันหนึ่งผมเสนอสัญญาบางอย่างให้กับเพื่อนร่วมชั้นสุดเท่ เฮ้ยฉันจะออกค่าปาร์ตี้งานวันเกิดที่ปริซึมให้ ถ้านายเชิญฉันไปเป็นแขกผู้มีเกียรติ คิดว่าไง ว้าว เฮ้ย นี่สิ้นหวังขนาดนั้นเลยเหรอ คือฉันก็พอมีเงินอยู่นะ แต่ฉันก็ไม่ได้มีปัญญาจัดปาร์ตี้วันเกิดในคลับที่เปิดใหม่ได้หรอก แน่ใจนะว่านายจะรักษาสัญญา ฉันมีแขกอยู่ประมาณ200 คน แน่นอนสิ จะมาสักกี่ร้อยคนฉันก็ไม่แคร์ ตราบใดที่ฉันได้เป็นคนนั่งข้างนาย ฉันก็โอเคทั้งนั้นละ โอเค เพื่อนร่วมชั้นของผมปฏิเสธไม่ได้เลย ผมไปถึงปาร์ตี้ด้วยสูทของบริโอนี่แบรนด์วิชราคา 50,000 ดอลลาร์ โอ้ และเผื่อคุณยังไม่รู้ ผมใส่สูทไม่เคยซ้ำกันเลย แล้วผมก็ไปที่ร้านทำผมเพื่อแต่งทรงผมสักหน่อย ใช่ ผมชอบนอร่าแฟนของเขา เธอเท่มากเลย ริชาร์ดทำตามสัญญา ทักทายผมอย่างอบอุ่นและก็เป็นกันเอง เพื่อนเขาซึ่งเป็นเพื่อนร่วมห้องของเราก็ต่างตกใจกันใหญ่เลย เพราะว่าผมจองทั้งคลับเอาไว้แล้ว แล้วก็ไม่มีใครมาขัดเราได้ ริชาร์ดขอบคุณผมสำหรับของขวัญวันเกิดดีๆ และปาร์ตี้ก็เริ่ม ทุกคนทั้งกิน ทั้งดื่ม และเต้นรำ แล้วนอร่าก็ไม่ได้สนใจผมเลย ผมเข้าหาทุกๆคนพร้อมกันทีละหลายๆคน แต่ก็ไม่มีใครอยู่กับผมเลย อารมณ์ผมเริ่มจ๋อย ในตอนนั้นก็ยังไม่เห็นมีสาวๆคนไหนมาเต้นรำกับผมเลยสักคน ผมไปเข้าห้องน้ำแต่ว่าก็มีเหตุเกิดขึ้นในห้องน้ำชาย มีคนทำพื้นห้องน้ำเลอะไปหมดเพราะว่าดื่มมากเกินไป แล้วแม่บ้านเขาก็ทำความสะอาดอยู่ ผมตัดสินใจว่าจะไม่รอแล้วเข้าห้องน้ำหญิง ผมไปนั่งอยู่ในห้องน้ำก็ได้ยินสาวสามคนเข้ามา พวกเธอกำลังเม้ามอยเรื่องของผม
ฉันได้ยินมาว่าแอนเขาได้รับเชิญ เพราะว่าเขาเช่าคลับนี้ให้ริชาร์ดด้วยนะ แหมฉันก็ไม่แปลกใจหรอกนะ ไม่งั้นเขาจะมาอยู่นี่ได้ยังไง เขาอยู่ที่นี่ก็ช่างปะไรล่ะ ตราบใดที่เขาไม่ได้โผล่มาให้เราเห็น ฉันปวดหัวทุกครั้งเลยที่ต้องเห็นหน้าปลวกๆเขามองมาที่ฉันแบบนั้นน่ะ เฮ้ยใช่เลยฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกันเลยอะน่าเสียดายนะ ที่เขารวยขนาดนี้ ฉันก็อยากจะหลงเขาอยู่นะแต่จะให้จูบหน้าปลวกๆของเขาเนี่ยนะอีจ้างเท่าไหร่ฉันก็ไม่เอาด้วยหรอก
ไม่นานพวกสาวๆก็เดินออกไปจากห้องน้ำ แล้วผมก็เดินออกไปจากคลับด้วยเหมือนกัน ขึ้นรถบอกคนขับรถว่าผมจะกลับบ้าน ผมมองตัวเองในกระจกแล้วก็เกือบจะร้องไห้ จากนั้นผมก็เดินไปหาพ่อ พ่อครับ พ่อยุ่งอยู่หรือเปล่า ท่านนั่งอยู่หน้าคอมพร้อมกับหูฟังขนาดใหญ่เหมือนอย่างเคย แล้วก็ไม่ได้ฟังสิ่งที่ผมพูดเลยสักนิด พ่อครับ ฮะ โอ้ มีอะไรเหรอลูก มีอะไรหรือเปล่า พ่อทดสอบเกมใหม่อยู่อะลูกอยากจะลองมา โถพ่อ พ่อก็รู้ผมไม่เล่นเกมอ๋อเอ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 อโอ้พ่อ ทำไมไม่พูดอะไรสักอย่างล่ะ ผมมีคำถามนะ พ่อฟังผมหน่อยสิ หยุดเกมก่อนได้มา ฮะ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 อะไรนะ พ่อ ทำไมผมเหมือนเป็นตัวประหลาดล่ะ ว่าไงนะ ใครพูดกับลูกแบบนั้นล่ะ ทุกๆคนเลยพ่อ โอ้ย ลูกไม่ประหลาดสักหน่อย ลูกจะต้องเห็นออกในเกมของพ่อนะ พวกนั้นสิประหลาดไม่ใช่ลูกสักหน่อย คือมันก็ไม่ได้ช่วยเท่าไหร่เลยนะพ่อ โอ้พ่อขอโทษนะ คือพ่อยุ่งอยู่ ไว้คุยกันทีหลังได้มะ ก็เหมือนทุกทีนั่นละ ผมพูดพร้อมกับถอนหายใจแล้วก็กลับไปที่ห้อง คำพูดของสาวๆพวกนั้นยังวนเวียนอยู่ในหัวของผม ผมมองที่กระจก แต่ว่าก็มีคนเหงาๆเหมือนผมอยู่อีกตั้งเยอะ แล้วคนที่พวกเขาไม่มีใครเลยล่ะ
ค คุณแสร้งเป็นคนที่ไม่ใช่ตัวเองได้นะคะ
แล้วจู่ๆก็มีเสียงดังขึ้นมาในห้อง โอ้ยซิริ ตกใจแทบแย่นะ
ไม่มีคำตอบให้ผลการค้นหา
เอ้ยพอเลย ฉันปิดเธอแล้ว เอ๊ะ แกล้งทำเป็นคนอื่นเหรอ แค่พูดมันก็ง่ายนะสิ จริงมะ แกล้งทำเป็นคนอื่นเหรอ เฮ้ย ผมแกล้งทำเป็นคนอื่นได้อยู่แล้ว ไอเดียนี้มันช่างเรียบง่าย แถมยังง่ายมากๆ ผมขอบคุณสตีฟ จ็อบส์ผู้ร่วงลับทันที แล้วก็เข้าอินเทอร์เน็ตเพื่อหาชุดใหม่ ในวันถัดมา ผมได้ไปไนท์คลับแห่งหนึ่ง สวมหน้ากากปิดบังใบหน้า มันหายใจสะดวก แถมยังเห็นทุกอย่างได้ชัดเจน ผมเห็นทุกคนได้หมดเลย แต่ก็ไม่มีใครจำหน้าของผมได้ ผมเริ่มวิเคราะห์คนก่อน แล้วก็เลือกสาวคนแรก นั่นไง เธอนั่งอยู่ตรงนั้นคนเดียวมาตั้งครึ่งชั่วโมงแล้ว มองผู้คนไปมา แล้วก็รอให้ใครสักคนมาเลี้ยงเธอสักหน่อย เพราะส่วนสูงของผม สวมสูทแถมยังรูปร่าง ผมก็ทำให้เธอสนใจในตัวผมได้ในทันที เออไง ผมจะขอเลี้ยงเครื่องดื่มคุณได้หรือเปล่า ถ้าคุณสะดวกนะครับ เธอหน้าแดงแล้วก็ยิ้ม
อุ๊ย หน้ากากน่าสนใจจังเลยค่ะ ดูแนวตะวันออกดี
เออนี่หน้ากากปีศาจนะครับ
แล้วคุณใส่ทำไมเหรอคะ ฉันอยากจะเห็นหน้าคุณจังเลยนะสุดหล่อ
ว้าว นี่เธอยังไม่เห็นหน้าผมด้วยซ้ำแต่ชมว่าผมหล่อเลยเนี่ย นี่เป็นครั้งแรกเลยที่มีคนชมผมแบบนี้ อ๋อ คือเกรงว่าผมจะถอดหน้ากากไม่ได้นะครับ เพราะว่าคือผม คือแบบว่าผมมันแบบ คือ
มันทำไมเหรอคะ มีแผลเป็นเหรอ แต่ว่าแผลเป็นก็ทำให้ผู้ชายดูเท่ออกนะ
อ๋อเปล่าเปล่าเปล่าครับ มันไม่ใช่แบบนั้นหรอก คือเต้นรำกันไหม คุณคิดว่ายังไง เชื่อหรือเปล่า เธอตอบตกลง เธอชื่อว่าลีล่า และเธอเต้นเก่งมากๆ พวกเราใช้เวลาคืนนั้นด้วยกันนานมากเลย แล้วผมก็พาเธอไปส่งบ้าน ผมอยากจะจูบเธอ แต่ทำไม่ได้ เพราะว่าผมใส่หน้ากากอยู่ ถึงแม้ว่าผมจะต้องยอมรับว่าตัวเองนั้นมีความสุขมากๆ จากวินาทีนั้นมา มันก็กลายเป็นความตื่นเต้น ผมเริ่มไปที่คลับ ร้านอาหาร และคาเฟ่ในทุกๆวัน หาสาวๆที่กำลังเหงา ทุกคนเรียกผมว่าอีวานสวมหน้ากาก ชื่อเสียงของผมค่อยๆ แพร่กระจายมากขึ้น คนทั้งเมืองรู้จักผม และถึงแม้จะรู้ว่าพวกเขาไม่ได้ตามหาผม นั่นก็คือผม สาวๆทุกคนอยากจะอยู่กับผม กินอาหารดีๆ ดื่มไวน์ชั้นเลิศ และผมก็ไม่ได้ขออะไรตอบแทนเลย เพราะผมได้รับสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดมาแล้ว นั่นคือความสนใจ พวกผู้ชายแถวนั้นก็เริ่มแตกตื่นกันใหญ่ น่าสนใจดี ทั้งที่ยังไม่เคยเห็นหน้ากันเลย แต่พวกสาวๆก็ยังตกหลุมรักผม ต่อคิวกันมาคุยกับผม และก็ถ่ายรูปด้วย ชีวิตที่น่าเศร้าของผมตอนนี้มันสุดยอดไปเลยล่ะครับ แต่ว่าวันหนึ่งผมเจอริชาร์ดอยู่ข้างนอก คือเขาเมานิดหน่อย ถามว่าผมเป็นใคร เฮ้ย นายมีเรื่องอะไรหรือเปล่า ก็แง่นะสิ นายขโมยสาวๆฉันเกือบทุกคน มันไม่แฟร์เลย รู้ไหมทุกคนพูดถึงนายว่ายังไง บอกว่านายคือคนที่เขาชอบ ทั้งที่ไม่เคยมีใครเคยเห็นหน้านายเลยสักนิด แต่นายก็มีแฟนอยู่แล้วนี่นะ ฉันเห็นพวกนายอยู่ด้วยกันบ่อยๆ ไม่ใช่เหรอ หืม นอร่าน่ะเหรอ เฮ้ยเพื่อน ฉันขอละ เธอกับฉันน่ะคบกันมานานแล้ว และฉันก็เหมือนกับคนอื่นๆ มีคนเดียวเดิมๆน่ะมันน่าเบื่อนะ ถ้างั้นก็เลิกกันไปสิ เฮ้ย นั่นไม่ใช่เรื่องของนายสักหน่อย บอกความลับของนายมาซะดีๆนะ แล้วก็เอาพวกสาวๆของฉันคืนมาด้วย นอร่าเธอได้ยินเข้าพอดี เธอแทบสติแตกเข้ามาตบริชาร์ดแล้วก็เดินหนีไป เขาตะโกนไล่หลังเธอบอกว่าเธอไม่มีค่าอะไร แล้วผมก็ทนไม่ไหว แล้วก็ซัดหน้าเขาจังๆตรงนั้นเลย เขาล้มลงไปพร้อมกับเสียงหัวเราะ <laughs> เจ้าโง่เอ้ย ผมวิ่งตามนอร่าไปทัน แล้วก็ปลอบเธอเอาไว้ ตอนแรกเธอเย็นชากับผม และแล้วพวกเราก็ได้คุยกัน แล้วก็เริ่มคุยกันทุกวันทางโทรศัพท์ ผมไม่เคยมีความสุขขนาดนี้มาก่อนเลย พวกเราเข้ากันได้ดี พวกเราคุยกันทางมือถือ แถมยังวิดีโอคอลอีกด้วย ผมสวมหน้ากาก แล้วเธอก็ไม่เคยขอให้ผมถอดหน้ากากออกเลย ผมตกหลุมรักเธอมากกว่าเดิมโดยไม่รู้ตัว ผมเลิกไปเที่ยวคลับ แล้วก็หายตัวไปเลยล่ะครับ ครั้งหนึ่งผมไปหาเธอโดยที่ไม่ได้สวมหน้ากาก ตอนเจอเธออยู่ข้างนอก ผมก็อยากจะคุยด้วย แต่ว่าเธอก็ผลักผมออกแล้วก็เดินหนี โดยที่ไม่ยอมฟังผมเลยสักนิด แล้วตอนนั้นผมก็เข้าใจได้ในทันที เธอบอกว่าเธอเจอสัตว์ประหลาดเข้าอีกแล้ว และนั่นเธอเขียนส่งให้อีวานไม่ใช่ผม2-3 วันต่อมา เธอชวนผมไปปาร์ตี้งานวันเกิด และผมก็ไปด้วย ทุกอย่างมันยอดเยี่ยมมาก ทั้งบ้าน ดนตรีและอาหาร มีคนอยู่เพียบเลย แถมริชาร์ดก็มาด้วย เขาเมามาอีกแล้ว จากนั้นเขาก็เริ่มไปเตาะนอร่า
โถ่ริชาร์ดไปให้พ้นเดี๋ยวนี้เลยนะ
เฮ้ย ทำไมล่ะ เธอไม่คิดถึงฉันเหรอ ฉันเห็นว่าเธอโทรหาเจ้าหมอนั่น แต่ไม่โทรหาฉันได้ไง ฉันเป็นแฟนเธอนะ
ไม่ใช่อีกแล้ว
เฮ้ย ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน
ก็ตั้งแต่นายเริ่มนอกใจฉันไง รู้อะไรไหมริชาร์ดไปตายซะ
<laughs> เอ้ย งั้นเธอจะบอกว่าไอ้หน้ากากนั่นมันจะจริงใจกับเธอเหรอ ฮะ เธอเคยเห็นหน้ามันหรือเปล่า สักครั้งก็ไม่เคย ทุกคนในงานเงียบกันหมดเลย ผมเดินเข้าไปหาริชาร์ดแล้วก็ขอให้เขาไปคุยกับผมข้างนอก แต่ว่าเขาก็ปัดมือผมออก ส่วนแก อีวานใช่ไหม แกเป็นใครกันแน่วะ แกทำคนทั้งเมืองวุ่นวายกันไปหมด ทำนิสัยเป็นพ่อพระ เอางี้ เราขอสั่งให้นายถอดหน้ากากเดี๋ยวนี้ ไม่มีทาง นึกอยู่แล้วเชียว แกกลัวใช่ไหมล่ะ รวย รวย และน่ากลัว เหมือนคนรู้จักฉันเลย แอน ฉันไม่เจอมันมาสักพักหนึ่งแล้ว หวังว่ามันจะส่องกระจกแล้วก็ช็อกหน้าตัวเองตายไปซะ ส่วนเธอ นอร่า เธอมันไม่มีค่า ฉันบอกเลย ฉันเบื่อเธอแล้ว เพราะแบบนั้น ฉันก็เลยไปอยู่กับเพื่อนของเธอไง แบบนี้มันชัดเจนพอไหมล่ะ อ๋อใช่ พวกนั้นโกหกไม่เป็นนี่นะ เออไหนว่าไงนะเออเออ ผมต่อยเข้าอย่างจัง แล้วริชาร์ดก็ล้มลงไปเลย ผมกลัวมาก นึกว่าเขาจะตายซะแล้ว ผมรีบวิ่งไปเช็คว่าเขายังหายใจดีอยู่หรือเปล่า แต่ว่าเจ้าหมอนั่นก็ดึงหน้ากากของผมออก ทุกคนต่างนิ่งไปหมดเลย และนอร่า เธอก็ร้องไห้ออกมา
นายหลอกฉัน นายก็ไม่ต่างอะไรจากเขาหรอก
คนที่ผมรักร้องไห้ออกมาน้ำตานองหน้าแล้วก็วิ่งหนีไป จากนั้นเมืองทั้งเมืองก็เกลียดผมไปเลย แต่ว่าทำไม ผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลย แต่สาวๆทุกคนก็ต่อต้านผมกันใหญ่ ทันทีที่พวกเขารู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังหน้ากาก ผมเป็นที่รังเกียจอีกครั้ง ทั้งเมืองเกลียดผมแล้ว พ่อผมหาทางออกที่ดีกว่านี้ไม่ได้ ก็เลยส่งผมไปสวิตเซอร์แลนด์สักพักใหญ่ เพื่อให้เรื่องเงียบลง ผมมองที่ฝูงชน คนพวกนั้นตะโกนคำพูดที่น่ารังเกียจออกมา ผมทำอะไรผิดถึงต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ นี่ผมมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ คุณคิดว่ายังไงล่ะครับ บอกผมหน่อยได้หรือเปล่า แล้วคุณชอบเรื่องราวของผมไหม เขียนความคิดเห็นลงมาในช่องคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆคุณได้ชม และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ